สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่สี่ เรื่องผลงานของบุคคลสำคัญ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้า แห่งราชวงศ์จักรีค่ะ พระราชประวัติ พระนามเดิม หมายถึงชื่อเดิม สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ พระบรมราชสมภพ หมายถึงเกิด เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ สี่ แห่งราชวงศ์จักรี และพระนางเจ้าฟ้าลำเพยพมราภิรมย์ เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด บรมราชาภิเษกครั้งแรก คำว่าบรมราชาภิเษกหมายความว่า พระราชพิธีในการสถาปนาขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ค่ะ ทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจที่สำคัญ การเลิกทาส เป็นพระราชกรณียกิจอันสำคัญยิ่ง ด้วยพระองค์ทรงเห็นว่ามีทาสในแผ่นดินเป็นจำนวนมาก และลูกทาสในเรือนเบี้ย จะสืบต่อการเป็นทาสไปจนรุ่นลูกรุ่นหลาน อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าไม่มีเงินมาไถ่ตัวเอง แล้วต้องเป็นทาสไปตลอดชีวิต พระองค์จึงทรงมีพระราชหฤทัยแน่วแน่ว่า จะต้องเลิกทาสให้สำเร็จ แม้จะเป็นเรื่องยากลำบาก พระราชกรณียกิจในด้านของการปฏิรูประบบราชการ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราระเบียบการปกครองขึ้นใหม่ แยกหน่วยราชการออกเป็นกรมกองต่างๆ มีหน้าที่รับผิดชอบเฉพาะไม่ก้าวก่ายกัน จากเดิมที่จะมีอยู่ หก กระทรวง คือกระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม กระทรวงนครบาล กระทรวงวัง กระทรวงการคลัง และกระทรวงเกษตราธิการ ได้เพิ่มอีก สี่ กระทรวง รวมเป็นทั้งหมด สิบ กระทรวง กระทรวงที่เพิ่มขึ้นมา ได้แก่ กระทรวงธรรมการ มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับกิจการของพระสงฆ์และการศึกษา กระทรวงยุติธรรม มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับคดีความที่ต้องตัดสินต่างๆ กระทรวงโยธาธิการ มีหน้าที่ดูแลตรวจตราการก่อสร้าง การทำถนน ขุดลอกคูคลอง งานที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง และกระทรวงการต่างประเทศ มีหน้าที่ดูแลงานที่เกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศค่ะ พระราชกรณียกิจด้านการสาธารณูปโภค พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปขุดดินก่อพระฤกษ์ เพื่อประเดิมการสร้างทางรถไฟไปจังหวัดนครราชสีมา แต่ทรงเปิดทางรถไฟกรุงเทพ พระนครศรีอยุธยาก่อน จึงนับว่าเส้นทางรถไฟสายนี้เป็นทางรถไฟแห่งแรกของไทย ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสะพานและถนนอีกมากมาย อย่างเช่น ถนนเยาวราช ถนนราชดำเนินกลาง ถนนราชดำเนินนอก ถนนดินสอ ถนนบูรพา ถนนอุณากัน เป็นต้นค่ะ ในด้านสาธารณูปโภค ยังได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดคลองต่างๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางคมนาคม และส่งเสริมการเพาะปลูก การสาธารณสุข เนื่องจากการรักษาพยาบาล แบบยากลางบ้าน ไม่สามารถช่วยคนได้อย่างทันท่วงที จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ ส่วนพระองค์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างโรงพยาบาลวังหลัง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลนี้มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะคะ เปิดทำการรักษาประชาชนเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ในเรื่องของการไฟฟ้า พระองค์ทรงมอบหมายให้กรมหมื่นไวยวรนาถ เป็นแม่งานในการก่อสร้างโรงไฟฟ้า เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า และสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชนครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ในเรื่องของการไปรษณีย์ โปรดให้เริ่มจัดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ รวมอยู่ในกรมโทรเลข ซึ่งได้จัดตั้งขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง โดยโทรเลขสายแรก คือระหว่างจังหวัดพระนคร ซึ่งคือกรุงเทพมหานครในปัจจุบันค่ะ กับจังหวัดสมุทรปราการ และในปัจจุบันได้ยกเลิกการโทรเลขไปแล้วนะคะ พระราชกรณียกิจในด้านของการเสด็จประพาส คำว่าเสด็จประพาสก็คือเสด็จไปยังต่างถิ่น ไปเยือนในถิ่นต่างๆนะคะ ในท้องที่อื่นๆนะคะ การเสด็จประพาสเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญอย่างหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยหลังจากเกิดกรณีพิพาทกับฝรั่งเศสแล้ว ก็ได้เสด็จประพาสยุโรปสองครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆ ในยุโรปตลอดจนประเทศฝรั่งเศสด้วย อีกทั้งยังได้ทรงเลือก สรรเอาแบบแผนขนบธรรมเนียมอันดีงามในดินแดนเหล่านั้นมาปรับปรุงให้ประเทศของเรานะคะเจริญขึ้น ในการเสด็จประพาสครั้งแรกได้ทรงมีพระราชหัตถเลขา ก็คือจดหมายนั่นเองนะคะ ตลอดระยะทางถึงสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ ผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน พระราชหัตถเลขานี้ต่อมาได้รวมเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าพระราชนิพนธ์เรื่องไกลบ้านค่ะ ในด้านของการศึกษา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษา จึงโปรดให้สร้างโรงเรียนหลวงขึ้นในพระบรมมหาราชวัง คือโรงเรียนนายทหารมหาดเล็ก ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ต่อมาโปรดให้ตั้งโรงเรียนหลวงสำหรับราษฎรขึ้นเป็นแห่งแรก คือโรงเรียนวัดมหันพาราม และในที่สุดได้โปรดให้จัดตั้งกระทรวงธรรมการขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันคือกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อดูแลเรื่องการศึกษาและการศาสนาค่ะ พระราชกรณียกิจด้านการปกป้องประเทศจากการสงครามและเสียดินแดน เนื่องจากลัทธิจักรวรรดินิยมได้แผ่อิทธิพลเข้ามาตั้งแต่ปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้พระปรีชาสามารถอย่างสุดพระกำลังที่จะรักษาประเทศชาติให้รอดพ้นจากวิกฤตการณ์ค่ะ ในทุกๆปีวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ เราจะรู้จักว่าวันนี้เป็นวันปิยมหาราช เป็นวัน หยุดทางราชการด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เนื่องด้วยพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เป็นที่เคารพรักของทวยราษฎร์ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอเนกประการ ทั้งในการปกครองบ้านเมือง และพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชนทุกหมู่เหล่า ขออภัยค่ะ ทวยราษฎร์ทั้งปวงจึงน้อมใจแสดงความจงรักภักดีด้วยการถวายพระนามว่า พระปิยมหาราช หรือพระพุทธเจ้าหลวง ถ้านักเรียนสังเกตในปฏิทินนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมจะเป็นวันปิยมหาราชค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ แบบฝึกหัดท้ายคลิป วันนี้ให้นักเรียนเขียนสรุปพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในด้านต่างๆ ฝากไว้ในเรื่องของการทำงานนะคะ ทำให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งงานให้เป็นปัจจุบันนะคะ จะได้ไม่เป็นดินพอกหางหมู วันนี้มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ